เรียกว่าเป็นความหวังของประชาชนเลยนะคะสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เพราะว่าสังเกตดูนะคะตามหลากหลายสาขารวมถึงสาขานี้ด้วยนะคะธกสหนองเบนนะคะ ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ที่เรามาติดตามสถานการณ์กันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือมีประชาชนเนี่ยเดินทางมารอคอยการกดเงินกันเยอะเลยนะคะ แล้วก็สำคัญก็คือเงินเหล่านี้ค่ะหลายคนบอกว่ามีผลนะคะ ต่อการนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ
ถึงตั้งแต่กี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
นี่ก็บ่ายโมงกว่าครับเนี่ย บ่ายโมงกว่าแล้วครับ
ค่ะ
มาแล้วเนี่ย
แล้วมาตั้งแต่กี่โมงอะ
สามโมงเช้าครับ
ยังไม่ได้เหรอ
ยังครับ
รออะไรอยู่
รอคิวมามันเบอร์คิวอยู่อะ
มีคิวเบอร์อะไรคะ
สามร้อยครับสามร้อย
กลาง
สามร้อยสี่เจ็ด
โอ้ นี่คือคิวนะทำไมมามากดวันนี้คะทำไมไม่รอวันอื่น
ก็เลยว่างนี่ว่างจะมา
วันนี้ว่าง
เอาได้ครับไม่อื่นปรากฏ
เอาตังค์ไปใช้ทำอะไรคะ
โอ้ซื้อข้าวซื้อน้ำมันนะครับหลายอย่างครับ น้ำท่วมเลยบาน เอ็มแต่แห้งเป็นอ่างครับ
ที่ไหนคะที่ท่วม
ที่บ้านมึงนี่ครับบ้านมึงเดือดครับสีน้ำพรเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเช้าหนูมามันเห็นคนเยอะหนูเลยกลับไปก่อน
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
หกโมง
หกโมงเช้าแล้วตอนนี้คะ
บ่ายเที่ยงบ่ายโมงแล้ว
ตัวแทนของธนาคารนะคะ ก็ยืนยันด้วยเหมือนกันค่ะว่ายังไงก็ตามเนี่ยมากดวันนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะมากดกันหลังจากนี้ค่ะ ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ลูกค้ามาเบิกเงินเยอะ ส่วนใหญ่ไม่มี เอ ที เอ็ม ครับ ถอนหน้าเคาน์เตอร์ แล้วก็พนักงานด้วยจำนวนพนักงานเคาน์เตอร์มีจำกัด โอ้สักครึ่งวันใช่ไหมครับถอนเงินอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้เพิ่งได้น่าจะยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ
บัตรคิวไปเท่าไหร่
ไปเป็นน่าจะเกินร้อยแล้วครับคิว เพราะว่าคิวถอนมันจะเป็นคิวที่ขึ้นต้นด้วยสาม
อืม
สี่สี่นี่จะเป็นพวกทำ เอ ที เอ็ม กับผูห้องเพย์ด้วย
อืม
ครับมาก็เจอรอกันแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อ่ะทีนี้มีข้อแนะนำเผื่อวันอื่นๆต้องอะไรบ้างจะได้ไม่ลืมกัน
อ๋อ ก็บัตรประชาชนสมุด ถ้าอย่างกรณีมี เอ ที เอ็ม นี่ก็จะช่วยได้เยอะครับ ถอนหน้าตู้ได้เลย
ค่ะ
อันนี้ถือว่าคึกคักเพราะเขาได้เป็นเงินสดด้วย
เราไม่ต้องเข้าบัตร
คือความความกลัวด้วยอย่างหนึ่งครับ คือลูกค้าพอรู้ว่าเงินเข้าวันนี้คือเขาอยากจะได้วันนี้เลย เขากลัวรัฐเอาเงินคืน คือแนะนำไปแล้วว่าไม่คืนเขาเขาไม่คืนเขาก็เหมือนว่าพะวง
ซึ่งจริงๆสามารถรับได้ถึงเมื่อไหร่คะ
ก็คือถ้าเงินเข้าแล้วจะมาถอนวันไหนก็ได้ บางบางที
ยังไงมันเข้า
มันเข้าอยู่แล้วมันอยู่ในบัญชีแต่แต่คือแต่คือเขากลัวเขาเขาอยากได้เลยเพราะเขารู้ว่าเงินเข้าก็ เคยถามเคยเมื่อเช้านี้บอกว่าถ้าพรุ่งนี้มาลืนมาถอนก็ได้เขาบอกไม่เป็นไรสองทุ่มก็จะรอมีมีถึงขนาดนี้